เลเซอร์รักษาหลุมสิว เจ็บ พักฟื้นนาน ทำทีไรก็เสี่ยงเป็นฝ้า การทำเลเซอร์ไม่ได้แก้ไขผังผืดใต้ผิวหนัง สาเหตุของหลุมสิวหลักๆเลย เกิดจากผังผืดด้านล่างครับ เลยทำให้คุณเนี่ยหลุมเป็นคลื่น ผิวยุบตัว และก็แต่งหน้าไม่เรียบสักที เพราะฉะนั้นการเลเซอร์เนี่ยได้แค่การกระตุ้นคอลลาเจนครับ แต่ไม่มีทางจะเคลียร์ผังผืดด้านล่างได้เลย แต่โปรแกรม Ultra Clear เจ็บน้อย พักฟื้นไว แถมไม่เสี่ยงเป็นฝ้าด้วย เลเซอร์ Coring คือตัวในการขุดเจาะผิวครับ โดยใช้เลเซอร์ความร้อนสูงที่ยิงไปเร็วมากๆ ตัวนี้เรียกว่า Coablative Laser ทำด้วยเทคโนโลยี สองเก้าหนึ่งศูนย์ นาโนเมตรครับ เป็นช่วงคลื่นที่ใหม่มาก คือเพิ่มความปลอดภัย เพิ่มความเร็วในการรักษา และที่สำคัญคือขุดเจาะหลุมสิวจิกกินเนื้อได้ นอกจากเราเจาะแล้วนะครับ แผลมันจะเย็บติดสนิทกันนะครับ แทบไม่เห็นรอยแผลอะไรเลย แต่ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยคือหลุมสิวจิก หลุมสิวคลื่น แล้วก็หลุมสิวกินเนื้อเนี่ยดูเรียบดูตื้นขึ้น โดยที่เพิ่มความปลอดภัยกับไม่เสี่ยงหน้าเป็นฝ้าเลย